Didn't even get to cross.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม RIFT GAMER นะฮะ กับเกม The Forest Part ที่ 3 นะครับผม ซึ่ง part ที่ 2 จบกันแบบ งงงงงงมากๆอ่ะแบบ อะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราก็ต้องมา ตกเครื่องบินต่อนะก็ต้องมาเก็บของต่อ เพราะว่ามันไม่ได้ save ไป <laughs> ปวดหัวเลย แล้วตีมไทยก็ยังโผล่อยู่เหมือนเดิมนะครับคลาสสิกนี้เดิมเลยเดิมๆเลย มีโทรศัพท์กด P เพื่อเป็นการเดิน กด P เพื่อเป็นการเก็บดิ แล้วก็ได้เอาขวานจากอีนี่นะแอร์โฮสเตสคนเดิมเลยครับ หน้าเดิมๆเลย แล้วเราก็มาเก็บอันนี้แล้วกระเป๋ากันเยอะแยะมากมาย เพื่อให้เราทุบกัน ที่นี่มีอะไรโอ้ยรู้สึกว่ากระเป๋าเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมหรือเปล่า เอาแล้วหัวเครื่องบินมันไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มีแต่ที่นั่งเกียนการ เฮ้ยมีกระต่าย กระต่าย โอ้วิ่งเร็ว ไล่ตึง โอ้ ตียากกว่าเดิมกระต่ายติดเจฟางเว้ย เอาเลยครับวันนี้เราจะมาล่องเรือส่องสัตว์นะฮะ <laughs> อีอย่าเพิ่งวิ่ง อะไรได้เปล่าโอ้ไร จะวิ่งเร็วไปไหน จะวิ่งเร็วไปไหน ล่องเรือส่องสัตว์ ว้าว แล้วทำไมมันวิ่งเหยาะๆเหยาะๆอย่างนั้นไหม ทำไมไล่ ทำไม เหนื่อยแล้วนะเฮ้ย ไม่ไล่แม่ง นี่มีแคมป์นอน มีกระต่าย กระต่ายเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมายแต่ตีไม่โดนตัว ตัวนี้แหละนี่ โอเคเก็บกระต่าย เกมนี้เราต้องหาเอาชีวิตรอดในป่า ไม่ใช่ดิในเกาะอะไรสักอย่าง นะครับ กระต่ายจะวิ่ง4x100ไงไม่โคตรเร็วเลยอยู่ไหนละอ้าววิ่งไปตอนไหนวะ นี่ไง เดี๋ยวนี้ เฮ้ย กระต่ายหาย เมื่อกี้ยังเข็นคานอยู่เลยไปไหนทางไหน รู้สึกว่าจะ ต้องจะกระต่ายไม่เอาก็ได้ไปหาข้างหน้าดีกว่า มีศพด้วย เฮ้ยทำไม ซาวมันมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่านะเฮ้ย อย่านะ กูไม่สู้เลยกูวิ่งเลยนะ เดี๋ยวเราต้องสำรวจกัน ไม่มีนี่ โอ้ เพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆไม่กล้าเลย เฮ้ยมีเต่าด้วย ทำไมมันดังอย่างนะ รู้สึก ไม่กล้าเข้าไปแล้วไม่เข้าก็ได้ครับ ตายมันจะความกูผิดอะไร ตายตาไม่หลับด้วย <laughs> ตายตาไม่หลับ เริ่มน่ากลัวเกมนี้ยิ่งมืดยิ่งน่ากลัวเพราะเราจะ เฮ้ย ตกใจกูขนหัวลุกเอ้ยไม่ใช่ขนแขนลุกเลย เราก็อยู่ส่วนเรานะนายนายอย่ามา อย่านะนายนายกูวิ่งแล้วนายอย่าพึ่ง ตามมาปะวะตามมาปะวะโอเค คือเรา พ้นจากกันและกัน จะตามมานะตกใจเมื่อกี้โอ้เต็มหน้าเลย โอ้ย อุ้ยเฮ้ย โดดไปดังจึกเลย ฝนก็ตก ในนาก็มีปลาในนาก็มีข้าว แล้วตอนนี้เบลอแล้ว ไหนน้องปลา นี่น้องปลาเอาไม่ได้ด้วยข้างล่าง เฮ้ยมัน โอ้น้ำมันลึกว่ะ โอ้กระต่ายบานี่มันดงกระต่ายนี่นะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรหรอ ทำให้มือดำ เพื่ออะไรวะ น่านกระต่าย กระต่ายวิ่งไปก้อนหินหู กระต่ายวิ่งเข้าไปในก้อนหินได้ไงวะ แล้วก็มีศพ ไร้น้ำเจอกระเป๋าครับกระเป๋าเยอะแยะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับ สำหรับเกมนี้คือช่วงการฟาร์มกระเป๋านะครับ มีอะไรอ่ะแสง ก้อน เก็บมาทำไม เราจะพักกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะมาย่างกระต่ายกินลูกเบสบอลอีกแล้ว เก็บก่อนเลย อย่ามาอีกนะครับ โอเค ไปกองไฟมืดตึ๊บเลย แล้วมันเอากระต่ายเอาไปด้วย <laughs> กระต่ายเราย่างไว้รู้ไม่หิวแค่ไหน กินนี้ก่อนเลยโอเค โอ้ย ตกกระจายหมดเลย เขาแค่มาทักทายนะเราอย่าซีเรียส อย่าเกิดเป็นโกโก้คันซีเรียส ทำไมต้องตีให้มันเสียงดังเนี่ยไม่เข้าใจเลยเปิดเอามันก็ได้ป่าวะ เปิดเอาก็ได้นะประเด็นน่ะ เราจะพักกันที่นี่แหละเพราะ จะ นะครับ อะไรนักหนาอยู่ไหนดิกันก่อนเลย เดี๋ยว เฮ้ยหายตัว อ๋ออยู่ แล้วโอ้โห อ๋อ เยอะแยะมากมาย หายากไก่กอง แล้วก็วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ย โอ้ยขี้ตกใจ มาแหกวิ่งมาสองนะมาสองนะด็อกเตอร์แอนิโม กับ <laughs> นี่ทำไมมันลากไปอย่างเงี้ยเนี่ย อุ้ยทำมันตก โอ้มันมาตอนไหนวะ อ๋อ เดี๋ยว มึงด็อกเตอร์ใช่ไหม ด็อกเตอร์ โอ้ด็อกเตอร์แอนิโมนี่ อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม วิ่งน้ำกันเลย ไม่เอาแล้วขอโทษ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วโอ้แล้วแม่ง กูบอกว่าตามมาได้โอ้เชี่ยตามมาได้แล้วแม่งอยู่ใต้น้ำ อีกเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาสิเฮ้ย มาเรียบร้อยมีปลาด้วย เอาลุกได้ลุกได้เดี๋ยวพึ่งไปนะด็อก ไอ้ด็อกเตอร์มึงจะวิ่งหนีหาพี่เหรอกูจะฆ่ามึง เฮ้ย เดี๋ยวเจอขวานด้วย ขวานใหม่แล้วเฮ้ย ขวานใหม่ก็ขวานเดิมเลย แต่นานมาพร้อม คู่หูดูโอ ดูโอเลยนะ มีสปอต <laughs> ไลท์หัวกะโหลก ยังไงยังไง ยังไงยังไง อี เดี๋ยวนะ ตี ไม่ได้ เดี๋ยวกูมาอยู่นี้ได้ไงวะเนี่ย ตาม ทำไมเต็มหน้าไปล่ะ นี่ เอ้ย อ๋อ โอ้โหไหล เฮ้ยเราอยู่ในน้ำได้ไงเกมเป็นอะไรของมึงเนี่ย อ้าวเบลอเลยเบลออ้าว แล้วผมมาอยู่จุดนี้ได้ไงวะเนี่ย yeah วิ่งหินได้ไหม อืม เออ เออ นี่ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวยัง กูก็ตกใจ เลย เอ้ย ตกอ้าวอยู่นิ่งๆอยู่อย่าหนี อย่าหนี อ้าว กูวิ่งเลย เดี๋ยวนี้ ไอตัวเผือกแป๊บนึงฟันหลุดแล้วฟันหลุดอ้าว ตามอย่ามาได้ไหม หลอน กูวิ่งแล้วเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้ววิ่งแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน แม่งเพลงมาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วแม่งก็ดับ นี่ ออนไอ ออนไอ มีสองรวมสอง โหพ่อหนุ่มโอ้ ใจเย็น ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มทั้งสอง ได้ทุกคนได้ทุกคนหยุดโอ้ ตาย แล้วแม่งกูอยู่ที่ไหนเนี่ย จะเปิดก่อนทำไม อ๋อแล้วตัวอะไรเนี่ย ท่าทางไม่น่าเป็นมิตรเลย เดี๋ยว ตามมาด้วย อย่าตามมา ขอโทษ อยู่ในนี้อีกแล้วไม่ชอบเลย อย่าตามไปนะ คุณที่ใช้บริการเลย ลูกหัวกะโหลกทำมาเป็น เทียน โอ้ตกใจไฟดับ ทางนี้ทางออกแน่แน่ เจอแสงสว่างแล้ว ไฟจะดับ ไฟจะดับขอร้องเจอแสงสว่างไม่ใช่แบบวูบไปเมื่อกี้นะ เฮ้ยมีน้ำเย้จะทางออกแล้วอ๋อ รู้สึกดี หลังจากที่ไปเจอตัวอะไรมาก็ตกใจ กินยาก่อนเลยเก็บเลยตอนนี้ต้องกินให้หมด ยิ่งหิวอยู่ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนี่ยมีเต่าด้วยนะ เรารักเต่าเราจะไม่ฆ่าเต่า แล้วมันลอยอะไร ไฟฉายไฟแช็กก็ปิดได้แล้ว รู้สึกเหนื่อยจิต แล้วทำไมไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่เราหนีออกมาจากถ้ำนี้ได้แล้วแม่งก็ของเกลื่อนกลาดเลยไม่เอาแล้วจุดนี้ผมจะไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เอาอีกแล้วไปอยู่ที่อื่นเนี่ย นี่เห็นเรือไหมครับนั่นแหละผมจะไปอยู่ตรงเรือครับ มีที่จอดเรือเนี่ย มีปลาวาฬ ปลาฉลาม มีของอะไรเกลื่อนกลาดอะไรวะเนี่ยนี่คือขวด เก็บไม่ได้ของเต็มชิบหาย เอ้ยไม่กิน เอ้าไม่กินจะครับ ไม่ครับเลยนะ คืออะไรไม่รู้เนี่ยขวด เอาให้หมด เหลือเป๊ปซี่กระป๋องเดียวก็พอ เก็บ ปู ก็เก็บนี่มี อะไร มีไม้หนึ่งอัน ไม้นี่มันหรือเปล่าที่ทำได้ ไม่ได้ เออ อ่า โอ้ เก็บขวดเยอะที่นี่ขวดเยอะ เฮ้ย โอ้ยค้างตัวอะไรวะเนี่ย เก็บเงิน โอเคมีปลาด้วยครับท่านผู้ชมครับว่าจะเอาอย่างไรเนี่ย อ้าวตีก็ตีไปใส่ คือว่าต้องใช้ไม้ มันมีปลา เฮ้ยเย็ดเข้เราใช้ไม้ด้วยจริงเนี่ย นี่เป็นไงล่ะฝีมือไม่ธรรมดา รัวปลาปลาเป็นไงล่ะ ว้าว นี่ฝีมือการย่างเอ้ยไม่ใช่ การ หาปลาของผมนี้ทำไมปลานี้มันไม่วิ่งหนีเลย โอเค ปลาเยอะจริงๆอ่ะ ตอนแรกนึกว่าผีเสื้อนะแต่พอดูไปมานี่มัน สาหร่ายหรือเปล่า ปลาไม่กระดิ้น มาเป็นอาหารให้ฉันเถอะเจ้าปลาน้อย ปลาดิ้นปลาดิ้น <laughs> หมดสั่น โอ้ยตัวนี้ เอาทำไมกินไม่โดนไง เฮ้ยนี่อะไร เอาทำไมปลานี้ตายอ่ะ เอา เฮ้ยปลาไปกระโดดไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะพอสมควรแล้วนะ มันก็ทำลายธรรมชาติมาเยอะแล้ว ทำไมตัวนี้มัน เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเฮ้ยเดี๋ยวเรียบร้อยตาย โอเค สวัสดีเจ้ากวาง อ้าวไม่ตาย อ้าวไม่ตายเนี่ยโอ้โหกวางวิ่งวน กวางเป็นอะไร วิ่ง วนทำไม กวางแม่งเมาเมาเหรอ เมาเหรอ ไม่อยากจะทำเลยเนี่ย เฮ้ย เราเป็นมิตรนะนาย นายนายอย่าวิ่งมา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ ลอยตกเทียงกระเด็นไปนู่นเลย นายจะ ตามอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ อะไรของมึง เอ้ย เฮ้ย คนเขากำลังจะ happy กันจะสร้างบ้านนี่ก็มา อะไรพวกมึงอ่ะไปไกลๆเลยนะ ไปไกลๆเลยนะอ๋อแอบหลังเสาแอบหลังหินนะ ไปไกลๆเลยนะ ไป ไปไงมันจะมายืนแก๊กอยู่ได้ ไป โดนป่ะ อ้าวไปโดนกันเลย โอเคไปเถอะไปกันให้หมดเลย ไปทุกคนเลย ไป เราไปฆ่าอีนี้ก่อนเลยโอ้โหสองตัวสองตัวสองตัว แล้วชาตินี้จะได้สร้างบ้านป่ะวะเนี่ย3ตัวครับท่านผู้ชมครับ กับแล้วก็รวมกับ ฝั่งนู้นอีก แล้วเขากำลังย่องนะ สวัสดีนะเราเองนายยาคูนะเอาปาด รู้สึกว่าจะเป็นลางไม่ดีแล้ว นู่นอ้าว อะไรของพวกมันเนี่ย อ้าว อะไรของพวกมึงเนี่ย ดูดีๆเดี๋ยวจะเดินไปแล้วมันจะฆ่าหรือเปล่า โอ้โหสู้ดีกว่าสู้ดีกว่า สู้ดีกว่าไอ้คนผิวดำกับผิวขาวคนละเผ่ากันหรือเปล่าคนละเผ่ากันหรือเปล่าเมื่อ จุกเลยดิ เออ ไม่ต้องตื่นขึ้นมานะ ตาย ไปเลยนะ ไปเลยนะ โอ้ยตบอย่างแรง แรงกิม กิม โอ้โห โอ้โห โอ้ โหตายไปรอบที่สอง ตายสองครั้ง จบแบบ งงงงงงงอีกแล้ว ทำไม โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านก็ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์หรือแชร์ให้กับ subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับคลิปหน้า